เป็นการดันตัวเลขในบัญชีแยกประเภทซึ่ง ข้อใหญ่เคยออกเหมือนกัน คือมันดูเหมือนเยอะข้อสอบอัตนัยให้มาเป็นบัญชีแยกประเภทมา ดูเยอะแต่ถ้าเกิด เราเข้าใจ ธรรมชาติของบัญชีพวกนี้เราก็จะไม่งงไม่สับสนหรอกให้มาเยอะ ก็ไม่น่างง ผมจะพูดอย่างนี้แล้วกัน เขาจะให้บัญชีแยกเพศมาโดยเราต้องรู้ว่าบัญชีแยกเพศ3ตัวนี้มันสัมพันธ์กัน เวลาเขาให้มาให้มา3ตัวอย่างนี้เลยมันสัมพันธ์กันเขาจะถามเราว่าเรารู้ไหมถึงความสัมพันธ์ระหว่างไอ้3ตัวเนี้ย3ตัวนี้คืออะไร คือบัญชีแยกเพศวัตถุดิบบัญชีแยกเพศงานระหว่างผลิตและบัญชีแยกเพศ สินค้าสำเร็จรูป หรือบางครั้งอาจจะมีเพิ่มมาบัญชีแยกเพศ ต้นทุนขายนะอย่างเงี้ยนะงั้นเดี๋ยวผมจะพูดให้มันครบๆเอา ตัวใหญ่ๆมันก่อนนะฮะตัวแรกคือวัตถุดิบ บัญชีแยกเพศวัตถุดิบตัวที่2งานระหว่างผลิต ตัวที่3ก็คือสินค้าสำเร็จรูป และตัวที่4ก็คือต้นทุนขาย นี่ก็เป็นการดันตัวเลข ทางหนึ่ง ในส่วนของตัวเลขในบัญชีแยกเพศนะฮะ ผมจะพูดว่าในแต่ละบัญชีแยกเพศเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยมันมีข้อมูลตัวเลขมันต้องลงอย่างเงี้ยด้านเดบิตกับเครดิต2ตัว นะมันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยแล้วมาหักลบกันหายกเหลือคราวนี้ตัวแรกมันจะเป็นยังไง ตัวเลขวัตถุดิบนะฮะ นี่คือเดบิตนี่คือเครดิตนะ ฝั่งเดบิตเนี่ยจะมีวัตถุดิบได้ตัวแรกเลยคือตัวซื้อ เมื่อซื้อวัตถุดิบอยู่ด้านเดบิต ถูกป่ะฮะ และ เมื่อเบิกใช้วัตถุดิบจะอยู่ทางด้านเครดิต มันจะหักลบกันได้มากับลดลง ถ้าจะมีเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือยกมา สินทรัพย์ต้องมียอดอยู่ทางด้านเดบิตมีแค่นี้เองวัตถุดิบ ซื้อ หักเบิกใช้ หรือไม่ก็มียอดมาแค่นั้นนะฮะ เราต้องรู้ธรรมชาติของชื่อแต่ละชื่อว่ามันเพิ่มขึ้นหรือลดลงด้วยจากสาเหตุอะไร ต่อไปงานระหว่างผลิต งานระหว่างผลิตนั้นมันจะเพิ่มขึ้นได้ไงคือตัวนี้เป็นสินทรัพย์ตัวนี้เป็นสินทรัพย์ตัวนี้เป็นสินทรัพย์ถูกปะ ตัวนี้เป็นค่าใช้จ่ายนะ เอาตัวนี้ก่อนงานระหว่างผลิตเป็นสินทรัพย์ งานระหว่างผลิตมันจะเพิ่มขึ้นได้ไงฮะมันจากกระบวนการอะไรจำได้ไหม เบิกวัตถุดิบ จำแนกค่าแรง แล้วก็ประมาณการค่าใช้จ่ายมีที่งาน3ตัวนี้จะทำให้งานระหว่างผลิต สูงขึ้นถูกป่ะฮะดังนั้นมันก็ต้องเกิดจากตัวแรกเลยก็คือ เบิก วัตถุดิบ จำได้ไหมเวลาเบิกเราเดบิตด้วยงานระหว่างผลิต
เครดิต
เครดิตวัตถุดิบ ดังนั้นงานระหว่างผลิตจะอยู่ด้านเดบิตเมื่อเบิก ต่อไปเมื่อจำแนกค่าแรง เวลาจำแนกค่าแรงเนี่ยเราก็จะเดบิตด้วยงานระหว่างผลิต เครดิตค่าแรง ตัวนี้ ระหว่างผลิต เกิดจากการจำแนก ค่าแรง อีกตัวหนึ่ง การประมาณการค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานเราก็จะเดบิตด้วยงานระหว่างผลิต และเครดิตค่าใช้จ่าย การผลิต คิดเข้างานนะตัวนี้ก็จะวิ่งไปที่ ค่าใช้จ่าย ผลิต ดังนั้นหมายความว่า ให้เราจำ3ตัวนี้เลยมันถือเป็นปัจจัยในการผลิตอ่ะมันจะต้องมาคู่กันเลยเนี่ย3ตัวเนี้ย แล้วมันจะต้องอยู่ด้านเดบิตด้วยเมื่อเราเนี่ยทำการผลิตไอ้3ตัวนี้จะเกิดขึ้นเพราะว่า มันจะเข้าสู่งานระหว่างผลิต นะฮะ ส่วนด้านเครดิต มันจะลงด้านเครดิตได้ด้วยสาเหตุอะไรฮะ ผลิตเสร็จ ถูกปะผลิตเสร็จก็ไม่มีงานระหว่างผลิตแล้วเพราะว่าเวลาเราผลิตเสร็จเราลงบัญชียังไง
ไม่เป็น
เวลา <laughs> เดี๋ยวก่อน เวลาผลิตเสร็จเราจะต้องลดงานระหว่างผลิตลงเพราะว่า มันไม่ต้องผลิตแล้วอะไอ้ตัวนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่ามันทำการผลิตไงเมื่อผลิตเสร็จต้องลดยอดมันลงลดยอดสินทรัพย์ก็เครดิต ผลิตเสร็จได้อะไรมา ได้สินค้ามาดังนั้นสินค้าเพิ่มขึ้นก็เดบิตสินค้าสำเร็จรูป นี่คือเมื่อผลิตเสร็จ จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ดังนั้นเมื่อผลิตเสร็จงานระหว่างผลิตอยู่ด้านเครดิตดังนั้นตรงนี้ก็ เมื่อผลิตเสร็จ ถ้ามีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือยอดยกมา เพราะมันเป็นสินทรัพย์ต้องยอดยกมาอยู่ด้านเดบิต ต่อไป สินค้าสำเร็จรูปบ้าง สินค้าสำเร็จรูปถ้าจะอยู่ทางด้านเดบิตมันคืออะไรฮะ นี่ไง คือว่าผลิตเสร็จเราเดบิตสินค้าสำเร็จรูป ดังนั้นสินค้าสำเร็จรูปอยู่ด้านเดบิตก็เพราะว่าผลิตเสร็จ หรือเราอาจจะมองได้ว่า2ตัวนี้มันสัมพันธ์กันเลยอะ ว่ามันลงตัวเดียวมันรู้อีกตัวหนึ่งว่ามันจะต้องวิ่งเป็นสัมพันธ์กันตัวเลขเดียวกัน นะมันสัมพันธ์กันนะฮะตัวเลขเดียวกันนะเนี่ย ถ้าเขาให้ข้อมูลตรงนี้มา แต่ข้อมูลตรงนี้ไม่มีนั่นหมายความว่าเขายังตัวเลขนี้ไม่สมบูรณ์แปลว่าเราต้องเอาตัวเลขนี้ไปใส่ตัวเลขนี้ด้วยเพราะมันต้องเป็นตัวเลขเดียวกัน เมื่อผลิตเสร็จอยู่ด้านเดบิต อ้าวแล้ว ด้านเครดิตของสินค้าสำเร็จรูป <laughs> ทำไมสินค้าสำเร็จรูปมันลดลง
ค่ะ
เมื่อขาย สินค้าสำเร็จรูปลดลงเมื่อขายเวลาขายเราจะลงบัญชีไงฮะเดบิต สมมติว่าเดบิตเป็นเงินสดได้เงินสดมา เครดิตขาย และส่วนมากแล้วเรามักจะลงบัญชีแบบ perpetual แบบ perpetual ก็คือเครดิตสินค้าสำเร็จรูป เดบิตต้นทุนขายโอเค เป็นอย่างนี้นะฮะลง2บัญชีนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดสินค้าสำเร็จรูปจะอยู่เครดิตเนี่ยตามที่ถามเนี่ย มันคือเมื่อเกิดการขาย ดังนั้นผมใส่เลยนะฮะ ขายสินค้าสำเร็จรูปอยู่เครดิต และถ้าเกิดจะมีบัญชีเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งตัวก็คือยกมา ซึ่งจะต้องอยู่ทางด้านเดบิตด้วยเพราะว่าเป็นสินทรัพย์ <laughs> แล้วไง ต้นทุนขายมันจะเพิ่มขึ้นได้ไงฮะ ก็เมื่อขาย เห็นไหม เมื่อขายก็แปลว่ายังไงฮะบัญชีนี้กับบัญชีนี้มันก็สัมพันธ์กันด้วย เพราะว่าถ้าบัญชีนี้มันลงขาย ผลิตเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยมันก็ต้องมีการล้างยอดสินค้าสำเร็จรูปแล้วมันก็จะสัมพันธ์กับต้นขายดังนั้น ตัวนี้ก็คือการขายด้วย ขาย ทำให้ต้นขายอยู่ด้านเดบิต แล้วต้นขายจะอยู่ด้านเครดิตเมื่อไหร่ฮะ ก็เมื่อปิดบัญชี เพราะว่าตอนสิ้นปีเราปิดรายได้ค่าใช้จ่ายไหมไอ้ตัวนี้ก็จะถูกปิดไปตอนสิ้นปีไง โอ้แต่มันไม่ไปถึงขั้นนี้ฮะ ส่วนมากเวลาเราเรียนต้นทุนกันมันไม่ไปถึงขั้นนี้เอาผมพูดให้ครบแล้วกัน ต้นทุนขายมียอดยกมาปะ ไม่มีอ่ะเพราะมันเป็นค่าใช้จ่ายมันปิดงวดต่องวดใช่ป่ะก็จะมีแค่นี้ คราวนี้ผมพูดจบแล้วนะฮะนี่คือดันตัวเลขชุดใหญ่เลยนะ ท้าได้เลยว่าเจอข้อสอบแน่นอนอย่างนี้ อีกหนึ่งข้อ ถ้าโชคดีก็ไปออกข้อใหญ่เลย คราวนี้เรารู้ว่าอะไรบ้างฮะ บัญชีแยกประเภทงานระหว่างผลิตกับสินค้าสำเร็จรูปตัวเลขสัมพันธ์กัน บัญชีแยกประเภทสินค้าสำเร็จรูปกับต้นขายก็ตัวเลขสัมพันธ์กัน ในส่วนที่ผลิตเสร็จเห็นไหมมันสัมพันธ์กัน ดังนั้นถ้าเกิดบางทีมันมีคำถามมาให้ว่าตัวเลขนี้เท่าไหร่เนี่ย มันอาจจะให้เราไปดูจากอีกข้อมูลหนึ่งที่มันสัมพันธ์กันโดยที่เราไม่ต้องไปหา ซึ่ง ในแบบหัดข้อ50เนี่ยแหละฮะเป็นคำตอบที่เราจะต้อง ทำกันโดยใช้หลักการอย่างเงี้ยนะฮะ เอาเลยดีกว่า เขาให้ข้อมูลอะไรมาบ้างฮะในบัญชีแยกประเภทเขาให้วัตถุดิบมาเขาบอกวัตถุดิบมียอดยกมา 10,000 แล้วเขาก็บอกว่าเดบิตเจ้าหนี้มันคือหลักธรรมชาติของมันเราใช้ชื่อตรงข้ามในการอ้างอิงใช่ไหมบัญชีแยกประเภทนะก็ไม่ต้องไปตกใจนะฮะมันก็คือการที่ไปซื้อมาเป็นเงินเชื่อนั่นเองแหละ 92,000 แทนค่าไปเลย ให้อะไรมาอีกแทนค่าตัวเลขที่เขาให้มาก่อนแล้วกันนะผม เขาให้งานระหว่างผลิตว่ามียอดยกมาเท่ากับ 22,000 แล้วบอกว่าคุมวัตถุดิบตัวนี้มันคือการเบิกวัตถุดิบนั่นแหละฮะอันเดียวกัน 150,000 ผมใส่ ตัวนี้นะฮะใส่ไปเลย 150,000และเครดิตสินค้าสำเร็จรูปออก 380,000 มันก็คือผลิตเสร็จนั่นแหละ ตัวนี้คือ 380,000 ส่วนคุมสินค้าสำเร็จรูปมียอดยกมา 100,000 เนี่ยนะ 100,000 สินค้าสำเร็จรูปอยู่ทางด้านเครดิต 45,000 45,000 ตัวเนี้ยที่เขาเขียนว่าต้นทุนที่สินค้าที่ขายก็คือการขายนะที่ผม บอกไปนะฮะ 45,000 ส่วนตรงนี้เขาไม่ได้ถามก็ลบออกเลย ไม่ได้เกี่ยวข้อง คราวนี้ เจออย่างนี้แล้วเนี่ยเราทำให้มันสัมพันธ์เลยตามที่ผมว่า ถ้าให้ผมดูแล้วก็ข้อมูลตัวนี้ยังไม่สมบูรณ์ มันยังขาดแรงงานนะกับค่าใช้จ่ายการผลิตตรงนี้ เดี๋ยวมันต้องมีข้อมูลเพิ่มเติมมาให้ผมแน่นอน ผมเดาได้เลย ส่วนงานระหว่างผลิต 380,000 เนี่ยแปลว่าผลิตเสร็จแล้ว เมื่อผลิตเสร็จแล้วมันควรจะต้องมากลายเป็นอยู่ตรงนี้ด้วย 380,000 เท่ากัน นะ มันแทนค่าไปนะฮะ 380,000 คราวนี้เรามาหาข้อมูลตรงนี้กันนะฮะเพราะอื่นๆนี่ มีอันไหนบ้างอะฮะที่ผมเขียนไปแล้วยังไม่ถูกเอามาใส่บ้าง มีเบิกใช้กับไอ้สองตัวนี้ใช่ไหม เบิกใช้ถามว่าในข้อมูลเขามีการบอกไหมฮะว่าเบิกใช้วัตถุดิบไปเท่าไหร่ อ๋อผมก็เดาได้เลยเขาไม่ได้บอกแต่รู้ได้ว่าอะไรฮะ การเบิกใช้มันย่อมสัมพันธ์กับงานระหว่างผลิตป่ะ เวลาเบิกใช้ลงบัญชีไงฮะ เครดิตวัตถุดิบ และเดบิต งานระหว่างผลิตถูกไหมงานระหว่างทำนะฮะตัวเดียวกันดังนั้นถ้ามันบอกไอ้ตัวนี้ 150,000 ไอ้ตัวนี้ก็ 150,000 ด้วย ใส่ 150,000คราวนี้ก็เหลือไอ้สองตัวนี้ละที่เราจะต้องใส่ สองตัวนี้คือค่าแรงงาน ซึ่งมันจะต้องเป็นค่าแรงงานทางตรงเท่านั้นนะครับถึงจะเข้าสู่งานระหว่างผลิต เราไปดูสิครับว่าเขาให้ข้อมูลอะไรที่มันเป็นค่าแรงงานทางตรงกับเราไหม เขาบอกว่าชั่วโมงแรงงานทางตรงในเดือนนี้คือมันเป็นบัญชีเพศในเดือนนี้สิงหาคมนะฮะ ค่าแรงงานทางตรง เขาบอกว่าชั่วโมงแรงงานทางตรงใช้ไป 13,000 ชั่วโมง ชั่วโมงแรงงานทางตรงเนี่ย แล้วก็บอกมาด้วยว่าอัตราค่าแรงต่อชั่วโมงเนี่ยคือ20 บาท ก็คูณ20เลย เพราะว่าพนักงานทำงาน 13,000 ชั่วโมงแล้วเราจ่ายค่าแรงชั่วโมงละ20 บาท 13,000 คูณ 20 ก็คือ 260,000 260,000 เนี่ยแหละครับคือค่าแรงงานทางตรงที่เกิดขึ้นในงวดนี้นะฮะ ผมก็จะใส่ตัวเลขนี้เลย 260,000 ต่อไปเหลือตัวเดียวที่มันจะ ทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์คือค่าใช้จ่ายการผลิต ค่าใช้จ่ายการผลิตเนี่ย เขาให้ข้อมูลอะไรมาบ้างเขาบอกว่า บัญชีโสหุ้ยการผลิตคิดเข้างานไอโสหุ้ยมันก็คือค่าใช้จ่ายการผลิตนั่นแหละนะฮะ เขาก็บอกว่าบัญชีค่าใช้จ่ายการผลิตคิดเข้างานเนี่ยจะเครดิตด้วยบัญชีโสหุ้ยการผลิตทั้งหมดที่คิดเข้าผลิตภัณฑ์ ก็คือข้อกอไก่เขายังบอกว่าค่าใช้จ่ายการผลิตเนี่ยให้เกิดจากการประมาณการนั่นแหละเพราะว่าการประมาณการเราเรียกว่าคิดเข้างานไงนะครับ ข้อขอไข่ทำไปแล้วข้อคอควายบอกว่าอัตราโสหุ้ยการผลิตคิดเข้างานคือ50 บาทต่อชั่วโมงแรงงานทางตรงดังนั้นข้อนี้ก็คือกิจกรรมคือชั่วโมงแรงงานทางตรงฮะ แล้วเรารู้แล้วว่าอัตราค่าใช้จ่ายผลิตคิดเข้างานคือ50 บาท แล้วชั่วโมงแรงงานทางตรงใช้ไปเท่ากับ
13,000
13,000 ชั่วโมง
เท่ากับ650,000
เท่ากับ 650,000 โอเค 650,000 ตรงนี้คือค่าใช้จ่ายผลิตคิดเข้างานประจำเดือนสิงหาคมผมก็ใส่ไปเลย 650,000 ครบแล้ว เมื่อครบแล้วเนี่ยเราไปดูเลยว่าเขาถามอะไร จริงๆควรจะต้องดูนะเขาถามอะไรนะ เขาถามว่าข้อ51นะฮะ งานระหว่างผลิตตอนปลายปีไม่ใช่ตอนปลายปีงานระหว่างผลิตตอนปลายเดือนสิงหาคมคงเหลือเท่าไหร่ก็คือดูยอดคงเหลือของงานระหว่างผลิตอะ ก็ตัวนี้เลย ก็เอาเลยฮะ 22,000 บวก 150,000 บวก 260,000 บวก 650,000 ลบ 380,000
22,000
วันนี้ผู้ช่วยผมไม่มา
5 บวก 200,000 5
ผู้ช่วยทำไปสอน
200,000ลบ650,000 720,000 720,000 702,000.
702,000 โอเค ลบกันแล้วนะฮะ เหลือ 702,000 ถูกต้อง ดังนั้นเขาถามว่าเท่าไหร่ก็ตอบเลยข้อกอไก่ คำตอบของข้อ 51 ต่อไป 52 ถามว่า มันสัมพันธ์กัน สินค้าสำเร็จรูปคงเหลือเหลือเท่าไหร่เราทำมาครบแล้วเนี่ยเราก็ หักกบลบกันเลยนะฮะเราทำแล้ว 100,000 บวก 380,000 ลบ 45,000 นะฮะ ก็คือเหลือ 435,000 นั่นเอง เป็นคำตอบ